ขอบคุณพี่ฝนจากจังหวัดพังงานะครับที่อุตส่าห์พารถป้ายแดง Toyota Veloz คันนี้มาให้เราดูแลเรื่องของการเคลือบแก้วปกป้องผิวสี รถป้ายแดงครับ ผิวก็ค่อนข้างดีอยู่ เราก็ขัดปรับสภาพให้แค่ ละเอียดสวยแล้วก็ชักเงาเรื่องของเม็ดเมทัลลิกให้มันขึ้นมาดูกระจ่างใสนะครับ เท่านั้นเองยังไม่มีริ้วรอยหนักๆนะครับคันนี้ถือว่าผิวพื้นฐานมาดี หลังจากปรับสภาพผิวสีได้มาตรฐานแล้วสวยกระจ่างใสแล้วก็จัดการเคลือบแก้ว ก็ได้ผลงานมาตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ฝนอีกครั้งนะครับ อุตส่าห์เดินทางมาจากจังหวัดพังงามาให้เราดูแล คันนี้รับประกัน สอง ปียาวๆกันไปครับ ครบ หนึ่ง ปี ก็เอากลับเข้ามา เราก็ขัดรื้อเคลือบแก้วเก่าออกปรับสภาพผิวให้ใหม่ และทำให้ใหม่เต็มระบบอีกหนึ่งครั้ง ขอบคุณพี่ฝนมากๆเลยนะครับ